แน่นอนว่าบนโลกใบนี้อาจมีสักคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนเรา อยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ไม่เว้นแม้แต่ในวงการบันเทิงส่อง 6 อันดับดาราหน้าเหมือน ต้องบอกเลยว่ามีดารามากหน้าหลายตา แต่ก็เป็นเรื่องแปลกมากที่บางคนก็มีใบหน้าที่คล้ายคลึงกันอย่างกับแฝดราวกับถอดแบบออกมากันเป๊ะๆแม้จะไม่ได้มีสายสัมพันธ์ทางครอบครัวเดียวกันเลยก็ตาม แต่ไม่ว่าจะเหมือนกันเพียงไหน ทุกคนต่างก็มีความสวยและความน่ารักในแบบของตัวเองกันทั้งนั้น จะมีใครกันบ้าง ตามไปรับชมกันได้เลยจ้าอันดับ 6 เต้ยโนตเรียกได้ว่าเป็นดาราที่หน้าคล้ายกันแบบสุดๆสำหรับนางเอกไซมินิอย่างเต้ยจรินพรและนักร้องนักแสดงมากฝีมืออย่างโนตพนายางกูลหรือโนตเดอะสตาร์ที่แฟนคลับนั้นมองว่าพวกเธอหน้าเหมือนกันแบบสุดๆจนมีครั้งหนึ่งทั้งสองสาวต่างพร้อมใจกันอัพรูปลง IG ด้วยแคปชั่นที่ว่ามีคนมาทักผิดอีกแล้ว งานนี้ทำเอาคนแห่มาคอมเมนต์สนั่นว่าทั้งคู่นั้นหน้าเหมือนกันจริงๆแม้จะมีหน้าตาที่น่ารักเหมือนกันเพียงใดแต่งานนี้บอกเลยว่าคู่นี้เขาประหนึ่งแฝดคนละขั้วเพราะสาวเต้ยออกจะดูเป็นสาวหวานสดใสน่ารักขณะที่สาวโนตนั้นจะเป็นสายติสต์เท่ๆอาร์ตนั่นเอง อันดับ 5 คาริสามิว ต้องบอกเลยว่าเหมือนซะจนนึกว่าเป็นพี่น้องสำหรับ 2 นักแสดงคนสวยอย่างคาริสาสปริงเกตหรือคาริสาเดอะเฟสและมิวรักนาลาที่ดูแล้วเหมือนกันจนแทบแยกไม่ออกจริงๆจนมีโมเมนต์หลายๆครั้งที่แฟนคลับเข้ามาทักผิดอยู่เป็นประจำและยิ่งคราวไหนที่ทั้งคู่ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันแล้วล่ะก็งานนี้ก็ทำเอาทั้งแฟนคลับและชาวเน็ตถึงกับมึนไปเลยว่าคนไหนคือมิวคนไหนคือคาริสาเพราะหน้าเหมือนกันเอามากๆจนเหมือนเป็นแฝดคนละฝากันเลยจ้า อันดับ 4 ใหม่มุก นอกจากจะแจ้งเกิดเป็นนางเอกละครทางช่อง 7 เหมือนกันไม่พอ หน้าตาก็สวยหวานคล้ายกันอีกด้วย สำหรับนางเอกสาวพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ และนางเอกรุ่นน้องสุดฮอตอย่างมุกมุกดานารินลักษ์ที่หลายคนมองว่าหน้าตาคล้ายกันมากๆ บางคนถึงขั้นยกให้มุกดาเป็นดาวิกา2กันเลยทีเดียว เนื่องจากหน้าตาของคู่นี้นั้นคล้ายคลึงกันในบางมุม ซึ่งก็อาจเป็นเพราะดวงตากลมโตที่เหมือนกันก็เป็นได้ ซึ่งทางใหม่ก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องดังกล่าว พร้อมทั้งบอกว่าแต่ละคนก็มีความสวยน่ารักในแบบของตัวเอง ด้านมุกดาก็ไม่ซีเรียสเรื่องนี้เช่นกันจ้า อันดับ 3 ดิวกวาง เรียกได้ว่าสวยเหมือนราวเงาสะท้อนสำหรับสองสาวสวยอย่างดิวอริสลา นางร้ายสุดแซ่บที่ตอนนี้กำลังเต็มตัวเป็นคุณแม่ และกวางวันปิยะ หรือกวางเดอะเฟสนางแบบหน้าเฉี่ยว ที่ทั้งโครงหน้าแววตารูปปากของคู่นี้นั้นช่างเป๊ะเหมือนออกมาจากพิมพ์เดียวกัน แถมยังชอบควงกันไปไหนมาไหนกันอยู่บ่อยๆ จนหลายคนแอบคิดว่าเป็นพี่น้องแท้ๆกันด้วยซ้ำและยิ่งได้ถ่ายรูปคู่กันแล้วด้วย ก็ยิ่งเหมือนจนแทบแยกไม่ออก บอกเลยว่าถ้าดูแบบผิวเผินต้องมีเรียกผิดเรียกถูกกันบ้าง อันดับ 2 แก้มบุ๋มปุยฝ้าย เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงมากความสามารถแถมมีความสวยทั้งคู่สำหรับแก้มบุ๋มปรียาดา และปุยฝ้ายณัฐพัฒน์อีกทั้งยังมีใบหน้าที่คล้ายคลึงกันอย่างมาก ราวกับเป็นคู่แฝดไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าดวงตารวมถึงรอยยิ้มเรียกได้ว่าเหมือนกันจนหลายคนแทบแยกไม่ออก และยิ่งสองสาวได้โพสต์ภาพที่ร่วมเฟรมด้วยกันเป็นโฟกัสเฉพาะใบหน้าให้เหล่าแฟนๆได้เห็นกันจะๆต้องบอกเลยว่าเหมือนมากจนเหมือนเป็นคู่แฝดกันเลยนะคะเนี่ย อันดับ 1 อ้ำมินมินสามนักแสดงที่หลายคนทักว่าหน้าละไม้คล้ายกันแบบสุดๆสำหรับสามสาวสวยอย่างอ้ำพัชราภา มินพิชยา และมินณัฐวรา เพราะด้วยใบหน้าที่สวยเฉี่ยวเรียวเล็กเหมือนกัน อีกทั้งเวลาที่มินหรือมินถ่ายละครหรือถ่ายแบบ หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บางมุมดูแล้วนั้นคล้ายกับนางเอกซุปตารุ่นพี่อย่างสาวอ้ำยังไงอย่างนั้น เรียกว่าถ้าให้ทั้ง3คนเล่นละครเป็นพี่น้องกัน ดูแล้วน่าเชื่อถือได้แน่นอน